กาสลันตุงเบยมิตรรักเพื่อนๆ Facebook หน้าไลน์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม วันนี้ช่องเกษตร อีสานช่องร้านตัดผม มิตซูบิชิสตาร์ด้าไม่ใช่รถนะครับ นี่เป็นพัดลม อาการก็คือ ระบบชักมันพุบพับพุบพับจน ใบนะครับ มันไปติดที่ ตัวนี้ดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ ก็ เปิดแล้วมันมีเสียงดังเป็นบางครั้งนะครับ กวากกวากเหมือนมันไปถูอะไรนะครับ เดี๋ยวผมลอง test อาการให้เพื่อนได้ดูกัน เมื่อกี้ผม test แล้วครับ ทีนี้มันดังเป็นบางครั้งครับ ครับเปิดเบอร์3ครับหมุนแล้วครับผม เดี๋ยวลองปิดดูนี่ครับ ดังกึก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 ครับ เดี๋ยวผมดูว่าถอดปลั๊กครับผม อาการนี้เราจะแก้ไขยังไงและเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ แก้ไขง่ายๆไม่ต้องไปถอดอะไรเลย ถอดแต่ตะแกรงออกมา ปึ๊บ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ฝึกซ่อมพัดลมเนาะ อาการนี้มันไม่ได้เสียอะไร มันแค่ มันพึบเข้าพึบออกเฉยๆนะครับ เป็นยังไงมันพึบเข้าพึบออก พัดลมยังแรงดีอยู่นะครับ แต่ว่า มีเสียงดังแคกแคกเวลาเราปิดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวดูดีๆครับ นี่ครับ ระยะชักมันลึกเกินไปครับนี่ครับ พอมันชักลึกๆนี้นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ เวลามันถอยมาปุ๊บใบขูดตรงนี้เลยครับแกวก ครับ ถ้าหมุนปกติไม่เป็นไรครับ เวลามันดึงปึ๊ดเข้าไปนะครับ ทีนี้ เราทำไงดีอะทีนี้ถ้าเราจะถอดมันก็ยากมันอยู่ในกระโหลกเนาะ เดี๋ยวเราใช้วิธีนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับขั้นแรกเราต้องถอดตรงนี้ออกก่อนเอ้ยไม่ใช่ นี่ถอดนี่ออก ถอดนี่ออกก่อนนะครับ หมุนอึสนี่หมุนอย่างนี้ครับ หมุนตัวล็อกออกก่อน สำหรับเพื่อนๆที่ หลายคนนะครับ แก้ไขปัญหานี้เนาะ อาจจะไปรื้อเลยก็ได้นะครับรื้อออกมาโอ้โหตะหลุดเลยครับ รื้อแกนรื้อบูทมาเพื่อจะลองด้านในครับดูว่าโอ้มันชักแรงอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาแกนออกก่อนนะครับ นี่เอาแกนตัวนี้ออกก่อนเอ้ยไม่ใช่เอาที่ล็อกใบนี่ครับล็อกใบนี้ออกก่อน เดี๋ยวหาวิธีออกก่อนครับอย่างเงี้ย ก็นอนมันลง แต่ตามวิธีของผมเนาะใช้ตะปูตอกออก ทีนี้เราไม่ได้ถอดตรงนี้นะครับ เราต้องหาอะไรรองสูงๆครับเพื่อ จะตอกออกนะครับเอาอะไรรองดี เดี๋ยวผมจัดการกันโอเค ผมเอานี้รองแล้วกัน อะไรหาได้เอาหมดครับ เคาะออกแล้วหาตะปู2นิ้วนะครับ เดี๋ยวหาตะปูก่อนทำไมต้อง2นิ้วครับเพราะ3นิ้วเข้าไม่ได้นิ้วครึ่งเล็กไปครับ2นิ้วพอดีพอดีครับ นี่เห็นไหม2 นิ้วพอดีเลย นี่ครับมันจะหลวมพอดีครับถ้า นิ้วครึ่งมันก็เล็กไปเนาะ2 นิ้วก็วัดตามข้อมือเราอย่างเงี้ย ครับ นี่เอานี้ออกก่อน ว้าเราจะให้มันพุบเข้าใช่ไหมครับ นี่ครับมันดึงออกมาเงี้ยมันพุบเข้าพุบไปเลยโอ้ มันพุบทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจมัน เพราะว่าข้างในมันอาจจะแตกหรือหลวมนะครับ หาอุปกรณ์ นี่เลยครับบูทยางเรานี่แหละครับอุปกรณ์เราใส่เข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหนิดเดียวถอดมาก่อนครับมันยาวไปเราต้อง ตัดออกนิดนึงแค่นี้ตัดครึ่งนึงก็ได้ครับแล้วก็ใส่เข้าไป ทีนี้ไอ้ตรงนี้มันจะเสียดสีกันเนาะเราก็หาแหวนรองบางๆครับมาลอง ครับผมเทคนิคของผมก็นี่ครับครีมหนีบเสร็จแล้วก็ไปถูที่พื้นปูนนะครับแควกแควกแควกเนี่ย มันก็ออกมาได้อย่างนี้เลยครับ ถู 4-5 ครั้งเองครับ มันจะรอดแล้วครับอันนี้ผมไม่มีใบเลื่อยตัดเหล็กเนาะแล้วอันนี้ลองนิดนึงครับลองด้านใน แล้วก็อันนี้สวมเข้าไป สวมเข้าไปเลยนะครับ วาย บอกแล้วว่าจะบีบแรง <laughs> เอ้ยออก ก็บีบมันคืนลูกก่อนครับกี้เอาครีมบีบครับมันเลยบีครับ นี่ใส่เข้าไปเลยบึ๊บนี่ อย่าใส่ให้มันชิดมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันปื๊ดนี่ให้มันหลวมๆอย่างนี้ครับ นี่โอเค เสร็จแล้วเราก็ อ้าวอันนั้นเราหายไปไหนล่ะ สลักเรา อ้าวว่าแล้วว่า วางทั่วอย่างนี้แหละครับหายครับ โอ้ล่มล่มล่มโอ้นี่ไงถ้าไม่ล้มมันไม่เห็นนะครับเนี่ย นี่ เวลาเราใส่เราก็เหมือนเดิมครับอย่าเคาะแรงครับเดี๋ยวบูทด้านใน หลุด ทีนี้เราได้แกะกิ่งเลยครับผม นี่เราก็พยายามเอาใส่ร่ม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 เอากล้องมันล่มครับ โอ้ อุปสรรค จะมีมากมาย นี่กันนะครับ ถ้ามือเราไม่ถนัดเราก็ใช้ครีมช่วยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นิดเดียวครับ เพราะมือเราใหญ่กว่าครีมเนาะบางทีจับไม่ถนัด ครับง่ายไหมครับ แล้วก็ค้อนเล็กๆนะครับอย่าใช้ค้อนปอนนะครับ ค้อนปอนนี่งานเข้าเลยครับ นี่ครับลื่นไหมครับ ดูซิว่ามันจะดังแขกๆเหมือนเดิมไหมครับเอามาใส่กันเลยเสร็จแล้วครับเพื่อนก็ใส่บูทไม่ใช่ใส่บูทใส่พัดใบใส่ตะแกรงเข้าไปนะครับทีนี้เราก็จะมาทดลองเสียบปลั๊กนะครับว่ามันจะเวลาเราปิดมันเสียงดังแก๊กๆเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ กดเบอร์3เลยครับผมเปิบ ว้าวหมุนสบายเลยครับผม อันนี้สายปกติแล้วนะครับเพราะว่า เรา test ดูก่อนจะส่งลูกค้าเรา test ให้ลูกค้าก่อนก็ได้ครับอย่างนี้ เรากดสายดูก่อนว่ามันสายแล้วมันเต็มรอบหรือเปล่านะครับถ้าเต็มรอบก็คือผ่านนะครับ ทีนี้อาการมันก็คือเวลาเราปิดมันจะฮุบเข้าไปนะครับแล้วมันจะปะใบจะไปถูกับตัวนี้ครับดังแกรกครับมาปิดดูครับผมปั๊บ เงียบกิ๊บ เพราะว่ามันพุบก็ไม่ได้แล้วครับผมเพราะว่าเอาตัวนั้นรองไว้ละ เปิด นี่ครับ เบอร์1ครับ โอเค หมุนปกติเบอร์1 2 3ได้ปกติครับไม่มีปัญหาเสียงดังแก๊กมาให้รบกวน แล้วครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับนำมาฝากเพื่อนๆง่ายๆเลยครับวิธีการซ่อมพัดลม ง่ายๆสไตล์ช่างตัดผมครับ นี่ครับก็ใช้ได้อีกนานครับ สีก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ปิดแล้วไม่มีเสียงดังโคกคากก็แก๊กก็เรียบร้อย ทีนี้หลายคน ซ่อมเสร็จแล้วจะส่งลูกค้าแล้วอ้าวช่างเราอย่างนี้เราหมูหมูงี้เราตีราคาเท่าไหร่แค่เราปาดอันนี้ไปลองด้านหลังเอง ก็เราคิดสัก100 บาทก็ไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่เราต้องทำนะครับถ้าเรา ซ่อมก็คือซ่อมนะครับ ถึงว่ามันจะใช้เวลาแล้วก็ ไม่ต้องลงทุนอะไรเล็กน้อยแต่มันก็คือซ่อมเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็100 120 150ไม่น่าเกลียดนะครับ ดูยี่ห้อก็อยู่ประมาณ120นี่ไม่น่าเกลียดนะครับเป็นเพื่อนกันก็ลดหน่อยก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนำฝากเพื่อนๆสำหรับวิธีการไม่ให้เดือยมันพุบเข้าพุบออกนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่มีอะไรดีนำมาฝากอีกอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆครับให้ถึงแสนซับสักทีนานแล้วครับผม คลิปนี้ลาไปแล้วครับจุงกาสวัสดีเด้อพี่น้อง